ทำไมคนเป็นอัมพาตชอบล้มในห้องน้ำสวัสดีครับผมหมอประชาผ่าตัดสมองนะครับวันนี้มีเคสที่น่าสนใจนะครับเรื่องล้มในห้องน้ำแล้วเป็นอัมพาตคำถามจากญาติก็คือว่าทำไมต้องเป็นในห้องน้ำเพราะว่าญาติเขาหรือว่าคนที่เขารู้จักอีกหลายคนมากก็ชอบล้มในห้องน้ำแล้วก็เป็นอัมพาตนะครับวันนี้มาฟังคำอธิบายกันนะครับ เป็นผู้ป่วยชายนะครับอายุ33 ปีนะครับ ประวัติก็คือว่าล้มในห้องน้ำนะครับญาติก็พาส่งโรงพยาบาลแล้วก็มีอ่อนแรงแขนขาข้างขวาและก็พูดไม่ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นภาพอีกวิวนึงนะครับให้เห็นถึงเลือดที่ออกนะครับตอนมาคนไข้นะครับพูดไม่ได้แล้วก็อ่อนแรงแขนขาซีกขวานะครับความดัน200กว่านะครับคนไข้อายุ33 ปีไม่เคยวัดความดันมาก่อนนะครับ ขาวๆด้านบนนี่ก็คือหัวโนนะครับอันนี้คือเลือดที่ออกใต้หนังหัวนะครับเพราะว่าล้มหัวฟาดในห้องน้ำนะฮะ แต่ว่าข้างในขาวๆนี่คือเลือดที่ออกนะครับจากเส้นเลือดที่แตก เหตุผลนะครับที่ทำให้คนไข้ชอบเป็นตอนเช้าแล้วก็ตอนเข้าห้องน้ำคือว่าอันที่1นะคนไข้เนี่ยเปลี่ยนจากอุณหภูมินอนอยู่อุ่นๆนะครับไปเข้าห้องน้ำตอนเช้าเนี่ยทำให้อุณหภูมิมันลดลงนะครับ หรืออาบน้ำนะครับถ้าอาบเย็นเฉพาะอาบน้ำเย็นนะครับเวลาราดน้ำลงไปพรวดเนี่ยนะครับเส้นเลือดทั้งร่างกายจากอุณหภูมิที่เปลี่ยนไปเนี่ยจะทำให้เส้นเลือดทั้งร่างกายหดตัวนะครับความดันจะชูดขึ้นไปนะครับเพราะว่าเวลารูเส้นเลือดที่มันเล็กลงนะครับจะทำให้แรงดันของเลือดมันสูงขึ้นนะครับ เส้นเลือดก็เลยแตกอย่างในรายนี้ความดัน200เลยนะครับ เหตุผลอันที่2คือเวลานอนอยู่แล้วลุกเนี่ยคือการเปลี่ยนท่าจากท่านอนไปท่ายืนนะครับหัวใจจะบีบตัวแรงขึ้นพยายามจะเพิ่มความดันเพราะไม่งั้นเดี๋ยวเลือดไปเลี้ยงสมองไม่ดี เหตุผลอันที่3เวลาเข้าห้องน้ำนะเวลานั่งในห้องน้ำอาจจะมีการเบ่งเกิดขึ้นนะครับ ความดันก็เลยสูงขึ้นไปด้วย เหตุผลข้อที่4คนที่ทานยาความดันหรือเป็นความดันอยู่แล้วเนี่ยนะครับและทานยาเพียงวันละครั้ง1เม็ดหลังอาหารเช้าเนี่ยนะครับ ถ้าเป็นยาที่ออกฤทธิ์สั้น ตอนเช้าตรู่เนี่ยหรือว่าตอนค่อนแจ้งเนี่ยยาอาจจะหมดฤทธิ์ไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นความดันก็จะขึ้นช่วงเช้าตรู่เพราะยังไม่ได้ทานยามื้อต่อไป เหตุผล4ข้อนี้นะครับที่ว่ามานะเวลาความดันมันขึ้นตอนเช้าเนี่ยนะครับมันจะทำให้เส้นเลือดหดตัวคนที่เส้นเลือดตีบอยู่แล้วเส้นเลือดหดตัวคือตันเลยนะครับสมองขาดเลือดก็คืออัมพาตสำหรับคนที่ความดันชูดขึ้นไปมากๆเส้นเลือดอาจจะทนไม่ไหวแตกเลยนะครับก็เลยทำให้เป็นเหตุผลว่าทำไมชอบแตกตอนเช้าในห้องน้ำนะครับ สุดท้ายนะครับดูแลสุขภาพออกกำลังกายแล้วก็อย่าลืมทานยาความดันกันด้วยนะครับ